สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องกองจ้อง Channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ โคตรฤทธิ์ของเฮาเนาะครับเนาะ มาอยู่กับเกม แมวนรกครับผมบักแมวนรกของเฮา มาอยู่นำค่ายPG ของเฮาเนาะครับเนาะ โอ้มา ทุน 1,454โพครับผมไป จัดไปครับผม ตามสูตรครับผม bet 10 บาทครับผม จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปครับผม มาเบิง มันสิเข้าโบนัสบ่ครับผมมา บักซูชิบักซูชิ สวยงามครับผม เอ้ยเรื่อยเรื่อยครับผมเรื่อยเรื่อยไป เอา มาไปต่อครับผม ใจร่มๆครับผมอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวครับผม เนาะ มา เอาสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องกองจอง Channel นำเด้อครับเด้อเนาะ มาซื้อมันบ่ค่อยแตกครับผมมันมาแต่ตู่คูณครับผม มา ปั่นไปก่อนแล้วกันเนาะครับเนาะวอร์มเครื่องวอร์มเครื่อง อุ่นเครื่องกันไปก่อนเนาะครับเนาะไป เอามาอยู่เด้ครับผมแต่มาเบาครับผม ไป เอ้ยกินนิ่มๆไปก่อนครับผมกินนิ่มๆแต่กินนานๆครับผมกินน้อยๆเนาะ แต่ก็อยากได้หลายอยู่ครับผม <laughs> เนาะได้หลายก็เอาหลายล่ะครับผม <laughs> เนาะ มา เนาะ ไหลบ่โอ้ยบ่ไหล เว้ารัวๆครับผม บักซูจิอ้าวเรียบร้อยบักสาลายบ่แตกว่ะ ไป กดอย่างเดียวครับผม บ่สนใจอิหยังหรอกครับผมกดอย่างเดียวครับผม เนาะ มา เข้าโบนัสจักเกียก็พอได้เป็นบุญเนาะ มา เอ้ยบ่แตกว่ะพี่น้องโอ้โห น่าเสียดายครับผมมา จัดไป bet 20เลยบ่ มา มันบ่คืบหน้าเลย bet 10 บาทนี่เอาจักหน่อยเอาจักหน่อยล่อเหยื่อจักหน่อยดอกนี้ 1,900ครับผมโอ้โห bet 20ตัวนี้ bet 20โอ้ยดีเนาะบัก10บ่แตกน้ำได้ไป2,060เอา จังหวะนี้มันบ่ธรรมดาเด้ครับผม บ่แม่นขี้ๆเด้นี่ ทำดินทำหัวไปดิ มีตังค์เท่าใดวะเถอะนะอือฮึ หยอกหยอกครับผมหยอกหยอกเอา คลิปนี้ก็บ่ได้แนะนำให้ทำตามนะครับเด้อจัดทำเพื่อความบันเทิงครับผม ไปต่อครับผม อย่าเว้าหลายครับผมเดี๋ยว FC สิ เบื่อก่อนรำคาญก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> เอ้ย72 บาทว่าซั่นไปต่อครับผม เบาครับผมเบาไปเบาไปขอหนักๆคือตะกี้นะ จัก 2,000 เที่ยวละ 2,000 เที่ยวละ 2,000 ก็อยู่ได้แล้วเด้นี่ เนาะพอได้ค่ามาม่าครับผม เนาะ ยุคนี้อิหยังก็แพงครับผม มาขอค่ามาม่าแหน่ล่ะแหน่ล่ะ บักแมวนี่ เว้าไป เว้าอีกแล้ว เว้าอีก เอาเคมาอยู่เคมาอยู่ตามด้วยเจ เอ้ยบ่ไหลตัวไป กินนิ่มๆแต่กินนานๆจังหวะนี้10ต้องมาแล้วบักซูชิมาแล้วบักปลาแซลมอน10มาเรียบร้อย200เบาเกิน มา ตัวเดียวครับผมมาลุ้นกันตัวเดียวตัวเดียวเรียบร้อยครับผมโอ้โห โอ้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วครับผมมาเร็วมา จังหวะนี้ขวัญเอ้ยขวัญมาครับผม เนาะ มา พอได้ลุ้นแน่ มา แตกบ่แตกก็มาเบิ่งอีกเที่ยวเด้อครับเด้อมา จังหวะนี้ คูณ6ไปแล้ว48บวกตัวคูณอีกเอามา คิวบ่แตก เว้าไปครับผม บวกแต่ตัวคูณอีกแล้ว เว้าอีกแล้ว โอ้ยเว้าอีกแล้ว เฮ้ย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 มันสิเกินไปแล้วมันสิเกินไปแล้ว เหลืออยู่4เที่ยวสิเว้าหยังดูเที่ยววะนี่ เนาะ มา แตกคักๆนี่ล่ะแตกคักๆนี่ล่ะบักพัดบักพัดจังหวะนี้800อีก32โอ้ยบนไหลวะ โอ้ยเอา 960ครับผมไป เอ้ยเว้าไปเว้าไปเอ้ยเที่ยวสุดท้ายจังได จังหวะนี้เอ้ยคูณ20โอ้ย80ได้แค่80 บาทเอ้ยได้ไป รวมทั้งเบิดเด้อครับได้ไป 1,200เนาะครับเนาะไป โอ้เอาสั้นก็สิเอาซ้ำนี่แหละครับผม แตกเท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละครับผม กินน้อยๆแต่กินโดนๆครับผมเอาก็อย่าลืมครับผม โคตรฤทธิ์เนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องก้องจอง channel นำเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนละครับผมสวัสดีครับ